บารมีพ่อท่านแสง แหล่งอุทยานสวย ห้วยน้ำใส เลื่องลือไกลตำนานตาหลวงเดช ในอดีตนานมาแล้วมีเรื่องเล่าสืบทอดต่อกันมาว่า ในสมัยที่พระเจ้าศรีธรรมโศกราชครองเมืองนครศรีธรรมราชอยู่นั้น ได้มีทหารรับใช้ผู้ใกล้ชิดคนหนึ่ง มีชื่อว่าขุนราม ต่อมาขุนรามได้ไปแอบรักใคร่ชอบพอกับนางสนมซึ่งมีชื่อว่านางพริม ทั้งสองจึงแอบหนีออกจากพระราชวัง เพราะกลัวความผิดเพราะโทษนั้นก็คือประหารชีวิต ทั้งสองจึงหลบหนีโดยมาลงเรือแจวที่อำเภอปากพนัง และขึ้นฝั่งที่อำเภอชะอวด เมื่อเดินทางมาระยะหนึ่งก็ได้พบกับนายเดช ขุนรามจึงร้องตะโกนถามว่าป่าพยอมไปทางไหน พูดจาถามไถ่เป็นที่ถูกคอกัน จึงร่วมตกลงเป็นเกลอกัน และแล้วทหารที่ติดตามมาก็ตามมาทันจนมีการต่อสู้เกิดขึ้น แต่ขุนรามสู้กับทหารไม่ไหว เพราะพิษไข้จึงถูกจับตัวได้ บริเวณดังกล่าวเรียกว่าบ้านโคกคลาน คือการต่อสู้อย่างหนักจนหมดเรี่ยวแรงต้องคลาน ทั้งสองจึงถูกจับตัวและนำไปประหารชีวิต โดยเลือกเอาบริเวณทางสี่แพร่งหรือทางสี่แยก ก่อนประหารทหารได้ตีเกาะเพื่อบอกกล่าวให้ชาวบ้านทราบว่าจะมีการประหารชีวิต บริเวณดังกล่าวเรียกว่าบ้านเกาะร้าว หมายถึงการตีเกาะบอกกล่าวของทหาร เมื่อได้ฤกษ์ยามเวลาก็นำบุคคลทั้งสองเข้าหลักประหารชีวิต โดยนำอ่างทองมารับโลหิตของขุนราม และนำอ่างเงินมารับโลหิตของนางพริม เพราะพระเจ้าศรีธรรมโศกราชกล่าวว่าอย่าให้โลหิตทั้งสองตกเปื้อนรถแผ่นดิน และให้นำศีรษะของทั้งสองตัดไปเสียบประจาน บริเวณดังกล่าวเรียกว่าบ้านไม้เสียบ และนำอ่างทองทั้งสองปล่อยให้ลอยตามกระแสน้ำ อ่างทั้งสองใบลอยไปเป็นเวลา7 วัน 7 คืน และลอยไปติดอยู่ที่ชังดักปลาของชาวบ้าน ก่อนอ่างทั้งสองจะจมน้ำได้มีฝนตกหนักและลมแรง แต่เมื่ออ่างได้จมหายลงไป เหตุการณ์ก็เป็นปกติ หลังจากนั้นเมื่อถึงวันพระไม่ว่าจะเป็น8 ค่ำ 15 ค่ำ จะมีอ่างสองใบลอยขึ้นเหนือน้ำให้ชาวบ้านเห็นเป็นประจำ ชาวบ้านมองเห็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเกิดความทุกข์ร้อนใจก็ได้ไปบนบานขอความช่วยเหลือ และก็จะได้รับผลตามปรารถนาทุกประการ เมื่อนายเดชได้ทราบข่าวว่าเพื่อนรักถูกประหารชีวิต จึงออกบวชและกลายเป็นเสือ ชาวบ้านจึงตั้งศาลาไว้ที่ท่าน้ำเพื่อเป็นที่สักการะบูชาขุนรามและนางพริม โดยได้ขนานนามบริเวณนั้นว่าบ้านวังอ่าง ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่1และตั้งศาลาไว้ที่บ้านลาไม ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่2ตำบลวังอ่าง ตั้งแต่บัดนั้นจนมาถึงปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง ภายใต้การบริหารงานของนายธนดลเอื้อบำรุงเกียรติ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร โดยมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาคือ แหล่งต้นน้ำงามตา การศึกษาก้าวไกล การเมืองโปร่งใส ร่วมใจพัฒนาคุณภาพชีวิต ตำบลวังอ่างมีเนื้อที่ประมาณ 101 ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากรทั้งสิ้น 1178 คน ชาย 5,135 คน หญิง 5,043 คน จำนวนครัวเรือน 3,769 หลังคาเรือน ตำบลวังอ่างมีจำนวนหมู่บ้าน 9 หมู่บ้าน ดังนี้ หมู่ที่ 1 บ้านวังอ่าง มีนายบุญยืนชัยเดชเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 2 บ้านลาใหม่ มีนายไพโรธขุนพลช่วยเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 3 บ้านหนองบัว มีนายมนตรีหนูช่วยเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 4 บ้านท่าไทรมีนายสานิตเอื้อบำรุงเกียรติเป็นผู้ใหญ่บ้าน และเป็นกำนันตำบลวังอ่าง หมู่ที่ 5 บ้านวังหอน มีนายชัยรัตน์เทพจันทร์เป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 6 บ้านควนมิตร มีนายประจวบแป้นแก้วเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 7 บ้านเกาะราว มีนายเริงศักดิ์จรด้วงเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 8 บ้านควนมีชัย มีนายประสิทธิ์กิมเซ้งเป็นผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่ 9 บ้านควนไม้บ้อง มีนายสวัยสายนาคเป็นผู้ใหญ่บ้าน โครงสร้างองค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง คณะผู้บริหารมีนายธนดลเอื้อบำรุงเกียรติ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง นายชวนชมพรหมเล็กเป็นรองนายก นางสรัญญาชูสุวรรณเป็นรองนายก นายอารียุทธิปูน เลขานุการนายก และมีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล โดยเป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้าน ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งมีนายสุพลปาลกุล ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นายสุทธิพรเพ็งหนู รองประธาน นางสาวทิติชน แนมใส เลขานุการสภา นายทรงพลศรีพรหมทอง สอบต.หมู่ที่ 2 นายบุญช่วยแป้นพุ่ม สอบต.หมู่ที่ 3 นายเรียงอนุรักษ์ สอบต.หมู่ที่ 5 นายวรเดชแนมใส สอบต.หมู่ที่ 6 นายจิรพงษ์พุทธสวัสดิ์ สอบต.หมู่ที่ 7 นายสมาร์ทลายพยัคฆ์ สอบต.หมู่ที่ 8 นายสมพงษ์ปานเอียด สอบต.หมู่ที่ 9 และมีส่วนราชการซึ่งนำนโยบายของผู้บริหารไปปฏิบัติ โดยมีนางสาวทิติชนแนมใสดำรงตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง นายสัญชาติชัยชนะ หัวหน้าสำนักงานปลัด และมีหัวหน้าส่วนราชการ นางสาวสุภาพรสงแก้ว นักวิชาการจัดเก็บรายได้ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองคลัง นายเกียรติศักดิ์ธานีรัตน์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการศึกษา นายทรงเกียรติเดชสม ผู้อำนวยการกองช่าง ภายในตำบลวังอ่าง มีโรงเรียนประถมศึกษา 6 แห่ง โรงเรียนมัธยมขยายโอกาส 1 แห่ง ศูนย์การเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 1 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 5 แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 1 แห่ง วัดจำนวน 2 แห่ง สำนักสงฆ์ 3 แห่ง มัสยิด 4 แห่ง การคมนาคมขนส่ง องค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง มีถนนสายหลักตัดผ่านกลางออกเป็นสองฝั่ง มีทางหลวงหมายเลข 41 ตัดผ่าน และมีถนนในหมู่บ้านเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านอีกหลายสาย เนื่องจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง มีความยาวของถนนภายในตำบลรวมทั้งสิ้น 133.979 กิโลเมตร จึงทำให้สภาพถนนในบางหมู่บ้านได้รับความยากลำบาก ด้านการไฟฟ้า องค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง มีประชาชนที่มีไฟฟ้าใช้โดยประมาณ 98% แต่ยังมีบางหมู่บ้านที่มีไฟฟ้าตกค้างอยู่ เนื่องจากเป็นบ้านที่สร้างใหม่ และอยู่ห่างไกลชุมชน โดยสรุปร้อยละดังนี้ มีไฟฟ้าเข้าถึงร้อยละ 98 ประชากรที่ยังมีไฟฟ้าตกค้างร้อยละ 1 ปัญหาอื่นๆ เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าร้อยละ 1 การประปา ระบบประปาในตำบลวังอ่าง จะประสบปัญหาในฤดูแล้ง น้ำจะแห้งไม่เพียงพอต่อการผลิตน้ำประปา การแก้ไขปัญหา เพื่อให้ประชาชนมีน้ำเพื่อใช้บริโภค และเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง อีกแนวทางหนึ่ง คือการใช้รถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ ทยอยส่งน้ำตามบ้านเรือนที่ขาดแคลนน้ำ การท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง เป็นพื้นที่ที่ยังครอบคลุมด้วยความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ เช่น ป่าไม้ นอกจากนี้ยังมีจุดขายหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวมาเยือนในตำบล คือแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญประกอบด้วยน้ำตกหนานสวรรค์ ถ้ำวังนายพุทธ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส สระน้ำรพช.
จริงๆชุมชนวังอ่างนี่เป็นชุมชนที่มีภูเขา มีป่า มีนา แล้วก็มีเล ซึ่งทั้ง 4 อย่างนี้คือรวมกันแล้วเนี่ยเป็นจุดเด่น ของที่นี่นะครับ เราเป็นดินแดนแห่งป่าต้นน้ำนะครับ เป็นดินแดนแห่งป่ามหัศจรรย์นะครับ หลักๆเราก็จะมีล่องแพ มีอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส มีถ้ำวังนายพุทธ ซึ่งตอนนี้เรามีป่ารวมทั้งหมดที่ยังสมบูรณ์อยู่ประมาณ 8,000 ไร่นะครับ นักท่องเที่ยวที่อยากจะเที่ยวแบบประชนภัย เราก็อยากจะแนะนำว่ามาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังครับ เราทำท่องเที่ยวครั้งนี้ ทำเพื่อให้ชุมชนได้มีรายได้เสริม จากเดิมเราทำแต่สวนทำแต่ไร่นะครับ วันนี้เราขยาย ออกมาทำการท่องเที่ยว โดยใช้ป่าธรรมชาติที่ชุมชนหวงแหน
องค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง โดยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ข้าราชการพนักงาน มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาในทุกด้านภายในตำบลวังอ่าง เพื่อการมีคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาไปสู่เป้าหมายก็คือ การอยู่ดีกินดี มีชีวิตที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน องค์การบริหารส่วนตำบลวังอ่าง ขอขอบคุณ สวัสดีครับ